ยิ่งแพงยิ่งเสียงดีอันนี้จริงไหมครับ
จริงก็ไม่เสมอไปของถูกก็ดีก็มีในโลกครับแค่ต้องหาหน่อย
เบสหนักคือเสียงดีอันนี้จริงไหมครับ
ผมว่าหูฟังถูกๆบางคนบอกว่าเนี่ยเสียงดีเพราะว่าเบสเยอะแต่ว่ามันเบสมันเยอะจนกวนย่านไปหมดเลย
ประเด็นต่อไปเรื่องของ driver ครับ หูฟัง in-ear driver มากกว่าเสียงย่อมดีกว่าอ่าอันนี้คิดเห็นว่าไงครับ
ผมว่าคำถามโลกแตกนะคำถามนี้ก็คือคือคือตามหลักต้องบอกว่าไม่เสมอไปนะผมว่าไม่เสมอไปแต่ว่าแบบคือ driver เยอะกว่ามันมักจะได้เปรียบกว่าดีกว่าแต่ไม่ได้แปลว่าเสียงจะดีกว่า
ไม่เสมอไปเหมือนกัน อันนี้ confirm ก็คือ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณภาพของ driver คือจริงๆเราจะเห็นว่าบางทีหูฟังของจีนนะครับแม่งให้มาแปดหรือสิบ driver แล้วราคาแบบพันสองพันต้นๆอะไรเงี้ยเทียบกับหูฟังของอาจจะยุโรปหรืออเมริกาห้าหกพันที่อาจจะให้มาแค่
อืม
driver เดียวหรือสอง driver อย่างเงี้ยพอเราลองฟังจริงๆแล้วเราถอดเรื่องสเปคออกจาก driver ออกเนี่ยบางทีหลายๆครั้งเราก็จะเห็นว่าไอ้พวกสอง driver ก็ให้เสียงดีกว่าหกหรือเจ็ดแปด driver ได้ด้วยซ้ำเนาะเพราะจริงๆแล้วอะจำนวน
อืม
driver ไม่ใช่เกณฑ์เดียวที่จะบอกว่าหูฟังเสียงดีหรือเสียงไม่ดีเนาะแต่ว่าอย่างแรกเลยคือมันขึ้นอยู่กับคุณภาพของ driver มากกว่า ถ้าคุณภาพของ driver ดี แล้วมีหลาย driver อันนี้น่าจะมีส่วนช่วยให้ให้ให้เสียงมันดีขึ้น เพราะว่าแต่ละ driver เนี่ยมันสามารถแบ่งความถี่กันออกได้เนาะคือด้วย character ของ driver บางอันเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดว่ามันออกความถี่ต่ำคู่กับความถี่สูงไม่ได้นะครับมันจะทำให้เสียงมันเกิด
อืมอืมอืม
distortion หรือเสียงมันเพี้ยนออกไปเนาะซึ่งถ้าเกิดว่าเรามีหลาย driver แล้วแต่ละ driver คุณภาพดีเนี่ยมันก็จะมาช่วยในจุดนี้เนาะ
อืมโอเค หลักๆก็คือขึ้นอยู่กับคุณภาพ driver และการปรับจูน บางทีเห็นเห็นแบรนด์ยุโรปแบบสอง driver สามหมื่นโอ้โห แบบ
อืม
มากไปเปล่าวะ
แต่ฟังมาแล้วก็เสียงดีกว่าจริงนะ
จริงจริงจริงเสียงดีกว่าจริงแนะนำให้ลองฟังดีที่สุดครับ
จริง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  อืม
อ่ะโอเค ข้อต่อไปครับ มาถึงเรื่องกำลังไฟกันบ้าง ลำโพงวัตต์ยิ่งเยอะเสียงยิ่งดังกว่าอันนี้จริงไหมครับ
จริงครับไม่ใช่ครับพูดเลยไม่จริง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 เพราะว่าเป็นความเชื่อที่ผมว่าเวลาคนดูลำโพงชอบไปดูว่าเอ้ยอันนี้วัตต์เยอะนะให้วัตต์แบบวัตต์เยอะเนี่ยแปลว่าต้องเสียงดังซึ่งจริงๆมันก็มันเรียกว่ามีมีผลละกันแต่ว่าความเป็นจริงคือวัตต์มันคือกำลังไฟที่ใช้เพราะงั้นสุดท้ายมันอยู่ที่ขนาดดอกลำโพงแล้วก็ให้ดูที่เดซิเบลตัวนี้จะเป็นตัววัดจริงๆว่าดังแค่ไหนมากกว่า
ก็อันอันนี้ก็เห็นด้วยครับคือจริงๆแล้ววัตต์อ่ะมันคือเหมือนกำลังขับแล้วกันเนาะหรือหรือตัวกำลังที่มันจ่ายได้แต่ทีเนี้ยสุดท้ายแล้วอ่ะเสียงมันจะออกมาดังแค่ไหนมันก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวลำโพงนั้นด้วยเนาะว่ามันมีความต้านทานมากน้อยแค่ไหน
อืม
ซึ่งปัจจัยหนึ่งถ้าเราเห็นได้แบบอย่างชัดๆเลยก็คือจำนวนคอยหรือจำนวนของดอกลำโพงว่ามันใหญ่มากน้อยแค่ไหนคือถ้าเกิดว่าดอกลำโพงมันใหญ่มากๆอย่างเงี้ยมันก็มีน้ำหนักถูกไหมมันก็จะมีแรงต้านเยอะอะไรเงี้ยมันก็อาจจะอาศัยวัตต์เยอะเนาะในการที่จะ
อืม อืม ขับลำโพงอืมให้มันดีถ้าถ้าพูดง่ายๆก็คือเวลาไปดูลำโพงก็อย่าดูแค่วัตต์อย่างเดียวครับให้ดูความต้านทานให้ดูเรื่องของความเดซิเบลถ้าอยากได้ดังๆไปดูเดซิเบลเลยง่ายๆเลยอันนี้ดังชัวร์
จัดการเสียงเออขับลำโพงออกมาอะไรเงี้ยครับ อืม ใช่ถ้าถ้าถ้า ถ้าจะดูภาพรวมก็คือดูเดซิเบลก็คือตอบโจทย์มากสุดเนาะว่ามันได้กี่เดซิเบลแต่ถ้าเกิดใครขี้เกียจไปดูว่าเดซิเบลมันดังเท่าไหร่
ใช่ อืม
จริงๆ mercular เราก็มีทำรีวิวไว้นะครับ เราก็จะพยายามแยกเนาะว่าแบบห้องขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่เหมาะกับตัวไหนอะไรเงี้ยจริงๆก็ก็สามารถดูได้นะครับ
อืมใช่ อืม
อืมอ่ะโอเคมาที่ข้อต่อไปครับ
อืม
เกี่ยวกับเรื่องไร้สายกับมีสาย
อืม
อันนี้คนก็ชอบถามกันมาว่าไร้สายดีกว่าเสียบสาย อันนี้จริงหรือไม่ครับ
ส่วนตัวผมผมว่าไร้สายเนี่ยก็ผมชอบไร้สายมากกว่านะแต่ว่าไม่รู้เห็นภูมิชอบเสียบใช่ไหมครับ
ผมชอบเสียบสายมากกว่าครับ
อ๋อ
ส่วนส่วนส่วนตัวผมผมมองว่าเสียบสายคือไร้สายปัจจุบันมันใช้คำว่าเสียงมันดีขึ้นมาใกล้เคียงกับ
อืมใช่
กับกับมีสายแล้วกันแต่ว่าถ้าเกิดสายตัวที่เป็นอนาล็อกแล้วแล้วมันเป็นสายที่มันดีจริงๆอะครับผมคิดว่ามันก็ยังไปได้สุดกว่า
มันก็เสียงดีกว่าอืมก็เราบอกว่ายังไงมีสายก็เสียงดีกว่า
สุดท้ายมันขึ้นอยู่กับ preference ของแต่ละคนมากกว่าเนาะคือถ้าเกิดเราต้องการความสะดวกสบายอะไรเงี้ยถามว่าปัจจุบันไร้สายเสียงมันก็ดีพอที่จะใช้ได้แล้วอะไรเงี้ย
ใช่ คือคือความเห็นผมผมคิดว่าก็ฟังให้มีความสุขดีกว่าคือฟังสะดวกบางครั้งมีสายเสียงดีกว่านิดนึงแต่ผมต้องตั้งใจฟังผมก็รู้สึกว่าแบบไร้สายมันก็สะดวกกว่าเยอะก็สรุปว่าผมชอบเสียบ
อืม ไม่ใช่
ไม่ใช่อ๋อโทษที
ชอบเสียบมากกว่าครับ
โอเค
อ่า ต่อไปมาเรื่องจุกๆกันบ้างนะครับอืมครับ
ครับจุกๆนี่คือเรื่องอะไรครับ
เรื่องจุกหูฟัง
อ๋อโอเคครับฟังแล้วจุกเลยเมื่อกี้
จุกหูฟัง ครับจุกครับ พวกเราน่าจะคุ้นเคยกับจุกกันดีนะครับ เราเล่นจุกกันมาเยอะ อ่าก็
อ่าโอเค
ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L
อ้าว
อ๋อแล้วชอบฐานแคบหรือฐานกว้างครับอ๋อแล้วชอบฐานแคบหรือฐานกว้างครับ
มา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 
อ่ะโอเค เข้าเรื่องเลยครับ หูฟังนะครับ เอาไปเปลี่ยนจุกแล้วทำให้เสียงดีขึ้น อันนี้จริงหรือไม่ครับ
เอางี้ผมคิดว่าใช้คำตอบไม่จริงผมใช้ว่าไม่จริงจบ
อืม
คือไม่จริงคือจริงๆความหมายของคนที่บอกว่าเสียงดีขึ้นคือมันเปลี่ยน character เสียงมันไม่ได้เปลี่ยนให้เสียงดีขึ้นแต่ว่าที่คนรู้สึกว่าเสียงดีขึ้นเพราะว่าพอ character จุกมันเปลี่ยน character เสียงหรือโทนเสียงไปทำให้ feeling ในการฟังเฮ้ยเสียงมันเปลี่ยนแล้วดีขึ้นอันนี้เป็นความความรู้สึกแต่ถ้าหากผมมันแค่เปลี่ยน
อืม
character ของเสียงมากกว่าแล้วเราทำให้เรารู้สึกว่าเสียงมันย่านที่เราอยากได้มันดีขึ้นเราเลยรู้สึกดีขึ้นจุกแรกที่ผมผมส่วนตัวผมชอบคือจุกจุกโฟมส่วนตัวที่ผมชอบเพราะว่าผมเป็นคนหูเล็กทีนี้ประเด็นคือมันใส่แล้วมันใส่ง่ายมันบีบแล้วมันก็ใส่ง่ายแต่ข้อเสียของจุกโฟมมันก็คือเสียบมันเสียบเข้าแล้วใส่สบายก็จริงแต่ว่ามันเสียบ่อยต้องเปลี่ยนบ่อยแต่ข้อดีของเรื่องเสียงเลยก็คือมันทำให้เสียงมันนุ่มขึ้นเบสตรงนี้มันจะละมุนขึ้นแต่ข้อเสียมันคือเสียงแหลมก็จะหดลงหน่อยทำให้แบบมันรู้สึกว่าปลายแหลมมันนุ่มขึ้นหน่อยก็ถ้ากดคนฟังแจ๊สฟังแนวเสียงละมุนผมว่าอันนี้ก็จะตอบโจทย์เพราะเสียงมันจะฟังแล้ว
อืม อืม
warm แล้วก็อุ่นมากส่วนจุก ซิลิโคนล่ะ
อืมซิลิโคนซิลิโคนจริงๆก็ ขึ้นขึ้นอยู่กับความยาวและขนาดของตัวท่อเนาะแต่ว่าโดยปกติแล้วมันก็จะให้
อืม
character ของ
ทำไมผมฟังแล้วผมคิดดีไม่ได้เลย
จุกซิลิโคน
เออดูซิลิโคน ความยาวและขนาดท่อ
คิดดีไม่ได้นะถ้ายาวเยอะนี่มันเป็นยังไงวะเนี่ย มันดูไม่ค่อย ไม่ค่อยน่าฟังเท่าไหร่นะ
เอออ่าโอเคกลับมาที่จุกมันยาวแล้วความยาวของท่ออ่ะ
อ่ามันก็จะมีผลต่อ character เสียงเนาะแต่ว่าแต่ว่าโดยส่วนใหญ่คือจุกของซิลิโคนเนี่ยข้อดีก็คือจะมีความคงทนมากกว่าแล้วใช้มันก็จะแบบไม่ได้สอดเข้าไปในหูลึกเหมือนเหมือนจุกโฟมแล้วกัน
ทำไมผมฟังแต่ละเรื่องทำไมมันมันแย่อย่างนี้วะ
มันเป็นอย่างนั้นจริง
ไอ้เหี้ยลุ้นทุกคำพูดอ่ะ
ทำไมมัน
ๆเออ
ทุกคำ
ผม
แต่
พูดมันเป็น
ลุ้นทุกคน
แต่แต่ว่าแต่ว่าเบสอะมันจะไม่เด่นเท่าตัวของเอ่อตัวของจุกโฟมนะครับแต่มันก็จะมีข้อดีคือมันจะทนกว่าแหละคืออย่างที่การบอกไปเลยคือจุกโฟมเนี่ยปกติก่อนที่เราใส่เราต้องบีบเข้าไปก่อนเนาะแล้วให้มันไปพองข้างใน
อย่างนี้วะ นะฮะ
พอ
ไม่ได้ดีขึ้นเลย
เอ้ยนี่กูพูดจริงๆกันเนี่ย
ทำไมไม่ค่อยดีขึ้นเลยอะ โอเค
อันนี้เป็นที่พวกมึงเองนะเราคิดให้ดี
โอเคโอเค
ก็คือแล้วพอเราเราเราบีบมันบ่อยๆอ่ะถึงจุดหนึ่งโฟมมันก็จะไม่มันก็จะไม่ค่อยคืนตัวไอ้เหี้ยกูจบไม่ได้ มันก็จะไม่ค่อยคืนตัวพอมันไม่ค่อยคืนตัวปุ๊บอะ feel ไอ้ seal ของโฟมมันก็จะไม่ค่อยดีเนาะมันก็ทำให้เสียงมันรั่วอะไรออกไปได้ก็ก็ต้องเปลี่ยนบ่อยถ้าเกิดเริ่มบีบแล้วมันไม่พองในหูแล้วสรุปก็คือตัวจุกจุกหูฟังที่เปลี่ยนเนี่ยมันก็เปลี่ยน
เออสรุป อืมอืม
character ของเสียงเนาะแต่ว่าเปลี่ยนยังไงเนี่ยมันก็ต้องเลือกให้เหมาะสมกับเสียงที่ต้องการเติมด้วยนะครับ
อืม อ่า อืมอืม
ก็อาจจะไม่ทำให้เสียงที่ดีขึ้นเสียงดีขึ้นเสมอไปเนาะ
ถ้าถ้าพูดง่ายๆคือถ้าอยากได้เสียงที่อุ่นขึ้นเบสนุ่มแล้วก็เสียงละมุนก็ไปที่จุกโฟมใส่สบายด้วย
จุกโฟมอ่า
อืม
เบสไม่ต้องเยอะแต่ว่าเน้นกลางแหลมเปิดมากขึ้นก็อาจจะเป็นซิลิโคนอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าก็มันก็จะมี
อ่า
variation ของจุกซิลิโคนแล้วบางอันเขาอาจจะมีแบบทำเป็นท่ออย่างของ เจ บี ซี ก็เคยมีตัว Spiral Dot ที่เป็นโฟมที่อาจจะเพิ่มเบสนิดนึงแต่อาจจะ
อืม
อืม
ไม่เท่าตัวจุกโฟมเนาะก็จะตอบโจทย์คนที่ต้องการเบสแต่ว่าไม่ชอบสอดเข้าไปลึกๆแล้วก็ชอบบีบเหมือน
ครับ
ครับ
จุกโฟมนะครับ
ครับ
ครับ
ก็สรุปข้อนี้นะครับเปลี่ยนจุกหูฟังแล้วเสียงดีขึ้นอันนี้ก็ไม่จริงเสมอไปแล้วกันแต่ว่ามันเปลี่ยน character เสียงแน่ๆนะครับ
หรือเปลี่ยนแนวเสียง
ส่วนใหญ่เขาเรียกกันอัปเกรดจุกจุกอัปเกรดอะไรเงี้ยสำหรับซื้อมาอัปเกรดเพื่อเติมเต็มย่านเสียงของหูฟังตัวนั้น
อืม
อืม
แต่แต่มันก็มีเคสนะที่เป็นไปได้ว่าอัปเกรดแล้วดีขึ้นเพราะว่าจุกที่แถมมามันคุณภาพค่อนข้างแย่
นะครับ อ่าใช่
อ่ะ
อืม
ใช่ใช่
ก็เลยดีขึ้นจริงอะไรเงี้ย
ครับ
ต้องเปลี่ยนให้ถูกจุกครับ
ครับ
บางจุกก็เปลี่ยนบ่อยไม่ได้นะครับ
นี่
บางจุกก็เปลี่ยนบ่อยไม่ได้นะครับ
นี่ โอเคความเชื่อต่อไปนะครับลำโพงบลูทูธอันนี้ถ้าเสียบปลั๊กฟังอันนี้น่าจะเคยเห็นบ่อยๆอันนี้ทำให้เสียงดีขึ้นจริงไหมครับ
อืม ผมคิดว่าตามหลักมันจริงนะเพราะว่า คือพอไฟมันเต็มขึ้นมันจ่ายไฟได้เต็มขึ้นมากขึ้นเนี่ยเสียงมันก็เลยออกมาเต็มรูปแบบเรียกว่าดึงศักยภาพที่แท้จริงมันมากขึ้น
อืม
ลำโพงบางตัวมันก็มันก็มีบางตัวอย่าง Harman Kardon ป่ะที่ที่ เวลาเขียนในสเปคบอกห้าสิบวัตต์ถ้าเล่นบนบลูทูธถ้าเล่นถ้าเล่นไร้สายแต่ถ้าเกิดว่าเสียบปลั๊กก็เป็นร้อยวัตต์ทันที
คือคือจุดที่เห็นชัดเจนเลยก็คือถ้าเกิดว่าแบตลำโพงจะหมดเนาะเราจะเห็นว่าบางทีแบบอย่างแรกเลยคือการเชื่อมต่อของบลูทูธอาจจะไม่เสถียรเสียงจะขาดขาดหายหายรายละเอียดจะมาไม่ครบสองคือกำลังขับหรือความดังมันตกแน่นอนพอกำลังขับมันตกปุ๊บมันก็ขับรายละเอียดอาจจะได้ไม่หมดด้วยอะไรเงี้ย
อืม ผมว่ามันมีลำโพงบางตัวนะที่แบบพอแบตใกล้หมดปุ๊บมันจะ drop เสียงตัวเองลงเลย volume มันจะลงแล้วมันก็ฟังแล้วเสียงมันเบาๆทำไมมันอันนี้คือแบตก็จะหมดพองั้นเสียบปลั๊กปุ๊บก็เสียงก็ดีขึ้นเลย
อืม อืม ใช่ มันก็จะเร่งเร่งเร่งขึ้นมาได้แน่นอนเนาะแล้วก็ตัวเรื่องของกำลังขับอย่างที่การบอกไปด้วย คือถ้าเกิดว่าโดยปกติแล้วถ้ากำลังขับมันมากขึ้น มันก็มักจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ใช้คำว่ามักจะก็คือดันรายละเอียดหรือขับขับเสียงออกมาได้สุดอะพอขับเสียงได้สุดเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะทำให้เสียงมันดีขึ้น
โอเค ก็แนะนำถ้าฟังเพราะๆเสียบปลั๊กครับอ่ะ ความเชื่อเรื่องต่อไป อันนี้คนถามมาเยอะมากๆครับ เบสหนักคือเสียงดี อันนี้จริงไหมครับ
ไม่จริงครับ
อืมขึ้นขึ้นอยู่กับคนส่วนตัวคือถ้าเกิด
อืมใช่
อืม
ถ้าเกิดชอบเบสเบสหนักก็คงเสียงดีแหละแต่ว่าถ้าคนที่ชอบฟังคลาสสิกไม่ได้ชอบเบสอะไรอย่างเงี้ย
ก็
มาฟังเบสเยอะๆก็คงแบบ
คือคนส่วนใหญ่ในไทยอ่ะชอบเบสเป็นหลักอยู่แล้วคือโดยเฉพาะเวลาฟังผ่าน YouTube หรือว่าฟังอร่อยให้ฟังแล้วผ่าน YouTube เนี่ยเบสเป็นเสียงแรกที่จะรู้เลยว่าหนักกว่าลึกกว่าหรือเปล่าทีนี้คือคำว่าเสียงดีเนี่ยจริงๆอาจจะเสริมไปเรื่องว่าเบสแบบที่ดีคืออะไรเนาะ
อืม
ก็คือว่าบางคนชอบเบสใหญ่ๆบางคนก็บอกเนี่ยเบสคือเบสเยอะคือเสียงดีจริงๆใน definition ของพวก audiophile หรือคนที่ฟังจริงๆจังๆเนี่ยเบสที่ดีคือต้องลงได้ลึกกระชับแล้วก็เป็นลูกชัดเจน
สองคือมันควรจะมี Impact ที่ชัดเจนแล้วกระชับกระชับไม่กระชับเนี่ยอันนี้แล้วแต่คนว่าชอบแบบไหนแล้วก็ควรจะแยกโน้ตเบสต่ำเบสสูงได้
ใช่
คือสามารถไล่เลเวลเบสได้แล้วก็เป็นเบสที่ดี
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือต้องไม่กวนย่านเสียงอื่นเพราะบางครั้งผมว่าหูฟังถูกๆบางคนบอกว่าเนี่ยเสียงดีเพราะว่าเบสเยอะแต่ว่ามันเบสมันเยอะจนกวนย่านอื่นไปหมดเลยซึ่งจริงๆก็แล้วแต่คนชอบตอนจบบางคนก็ชอบเบสเยอะก็
อืม อืม
happy ไปก็โอเค
โอเค ความเชื่อนี้เบสหนักเท่ากับเสียงดีแปลว่าไม่จริงแล้วกันเนอะ
อืม
โอเคครับ อยู่ที่รสนิยมด้วยนะครับ
ใช่รสนิยม
อืม
ครับ
ซื้อจอที่ไหนมา
mercular
ลำโพงอะ
mercular
Gadget ที่ใช่ยังไงก็ mercular
อ่ะ คำถามต่อไปครับ ยิ่งแพงยิ่งเสียงดี อันนี้จริงไหมครับ
โอ้คำถามโลกแตกเนอะ
ครับ
ตอบยากมากคำถามนี้ <laughs> ถ้าถ้าให้ตอบในนิยามผมก็คือคิดว่าจะตอบว่าจริงก็ไม่เสมอไปคือเรียกว่ามีเขาเรียกความน่าจะเป็นที่เป็นแบบนั้น
อืม
คือยิ่งแพงก็ยิ่งดีก็ตามราคาส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นแต่ของถูกก็ดีก็มีในโลกครับแค่ต้องหาหน่อยก็เหมือนความรักใช่ไหมครับครู
อืม ใช่ครับคุณกันเจอหรือยังครับ
เจอแล้วครับแล้วคุณเจอแล้วคุณเจอยังครับ
<laughs> เจอแล้วเหมือนกันครับ
อ่า เนี่ยอ่าโอเคโอเคโอเค
ขนลุกเลยครับ
เออ
เออมามาเข้าประเด็นเข้าประเด็น
ว่า ก็ก็จริงๆแล้วส่วนส่วนส่วนตัวอยากมองว่าของที่มันแพงอ่ะเราต้องไปดูก่อนว่ามันแพงจากอะไรเนาะคือคือถ้าถ้าเป็นเราตอบเราคงตอบว่าไม่เสมอไปแล้วกันคือมันก็คงมีหลายๆยี่ห้อที่เป็นของแพงก็มักจะดีแหละเพราะว่า
อืม
ถ้าของมันไม่โอเคหรือมันไม่ดีเนี่ยมันก็ขายไม่ได้อยู่แล้วเนาะในราคานี้เนาะแต่ว่า
อืม
มันก็จะมีแบ่งแยกย่อยไปว่าไอ้ส่วนที่เขา invest เพิ่มหรือเราจ่ายเพิ่มที่มันแพงไปเนี่ย มันไปลงในส่วนของ อาร์ แอนด์ ดี ที่เป็น product สินค้า หรือมันไปลงกับ marketing หรือการตลาดเยอะอะไรเงี้ยเนาะ
ผมผมว่าตรงนี้ผมเสริมให้นะคือ
เออ
คือเวลาที่เจอเราเจอของถูกและดีที่มันมีจริงอ่ะเพราะว่า
อืม
ของที่ถูกและดี character ส่วนใหญ่ที่ผมจะเห็นเลยคือเล่นมาเยอะๆเนี่ยคือคนจะไม่ค่อยรู้จักตัวนี้
อืม
เพราะงบการตลาดน้อยแล้วก็จะเป็นคนที่เฉพาะกลุ่มเล่น
อืม
แล้วก็กลายเป็นว่าพอคนเฉพาะกลุ่มเล่นบางบางแบรนด์ก็กลายเป็นว่าพอคนไปหามาเจอก็เลยเฮ้ยเสียงตัวนี้ดีมากเพราะว่าแบรนด์วันๆอ่ะเจ้าของเอาแต่ทำวิจัย research ให้มันเสียงดียังไงแต่ไม่ค่อย marketing เลย
อืม
อันนี้ของพวกนี้ก็จะเสียงดีจริง
คือใช้คำว่าเงินที่เราจ่ายส่วนใหญ่ไม่ไปลงค่า marketing ของสินค้าแต่ไปลงกับการพัฒนาสินค้าเลยร้อยเปอร์เซ็นต์
ๆอืม ใช่
เนาะ character ก็ก็จะเป็น product ที่ดีไปเลย แต่ว่าอย่างพอเขาไม่ลง marketing เราก็อาจจะไม่รู้จักก็อาจจะต้องใช้เวลาในการที่ไปคุยหานิดนึง
ซึ่งจริงๆก็ถ้าอยากคุยหาที่ไหนก็มาหาที่
อืม
mercular เลยครับ gadget ที่ใช่ก็ mercular ครับ
ครับ ดูรีวิวได้ครับ
ได้ครับ
เลยครับขายของเลยนะเนี่ย
อืม tie-in เนียนเลยนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ขายตู้ดื้อเลยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราตกงานครับ
สรุปนะครับ ยิ่งแพงยิ่งเสียงดีก็ก็ถือว่าจริงแล้วกันเนอะส่วนใหญ่จริงแล้วกัน
อืม
อ่ะมาความเชื่อเรื่องบลูทูธกันบ้าง อันนี้คนก็เคยถามมาว่าบลูทูธเวอร์ชันยิ่งใหม่ยิ่งเสียงดี อันนี้จริงไหมครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมว่าความเชื่อผิดเยอะมากที่สุดเลย
อืม
เพราะว่าไม่จริงครับเวอร์ชันใหม่ยิ่งเสียงดี
อืม
เวอร์ชันยิ่งใหม่ยิ่งเสถียรครับ
บลูทูธถ้ายิ่งเวอร์ชันหลังๆนะครับ มันจะคิดว่ามันมีสามปัจจัยแล้วกันเนาะคือหนึ่งก็คือเรื่องของความเสถียรในการเชื่อมต่ออย่างที่การพูดไปนะสองคือเรื่องของระยะ
อืม
สามคือเรื่องของ delay
อ่าใช่
เพราะว่าจะมีปัญหาว่าเออดู YouTube แล้วภาพมันไม่ไปกับเสียง
เล่นเกมภาพไม่ตรง delay นิดหน่อยอะไรเงี้ยอืม
เออใช่ ซึ่งจริงๆอ่ะบลูทูธยิ่งใหม่สามข้อเนี้จะยิ่งดีขึ้น แต่ว่าจะเห็นว่าสามข้อนี้จริงๆอ่ะไม่ได้มีผลกับคุณภาพเสียงโดยตรง
ถ้ามีผลก็คือมีผลความสัมพันธ์ทางอ้อมใช่ไหมก็คือความสัมพันธ์ทางอ้อมหมายความว่ามันจะแถมยิ่งเวอร์ชันใหม่มันแถมพวก
อ่า
codec ใหม่ๆอย่างที่บอก แอล เอช ดี ซี พวกนี้เข้ามาด้วยมันก็เลยทำให้เขาเรียกเป็น
อืม
factor ของเทคโนโลยีที่เข้ามาทำให้เสียงดีเพิ่มขึ้น
เพราะฉะนั้นวิธีเลือกซื้อก็อาจจะต้องดูดูเรื่องของเวอร์ชันเนาะถ้าเกิดไม่อยาก
อ่าเวอร์ชัน
delay ก็ห้ามต่ำกว่า ห้าจุดสอง ถ้าจะให้ดีเนาะแล้วก็
แต่ผมว่าอืม
เรื่องของ codec ถ้าจะดูเรื่องเสียงเน้นๆเลยก็ดู codec เป็นหลักดีกว่าว่ามันมี codec อะไรที่มากับตัวนี้ด้วย
อืมอืม เห็นด้วยครับเพราะว่าพอห้าก็ smooth เลยหยิบปุ๊บต่อปั๊บ
อืม อืม
ติดปั๊บตอบปุ๊บ
อ๋อโอเค
ติดปุ๊บจับปั๊บ
อ๋อ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยถูกแล้วเออ
เฮ้ยเฮ้ยถูกแล้ว
โอเค อีกหนึ่งความเชื่อนะครับ เรื่อง แดก ใช้ แดก แล้วเสียงดีขึ้นจริงไหมครับคุณภูมิ
อ่าจริงครับคือถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นตัว DAC แยกจริงๆค่อนข้างมีผลเลยเนาะแล้วแล้วทำไม DAC แยกถึงดีกว่า DAC รวมเนาะคือจริงๆปกติอะพวกเครื่องเล่นทั่วไปอะไรเงี้ยหรือว่าแม้กระทั่งคอมพิวเตอร์เองเวลาต่อหูฟังจากคอมพิวเตอร์เนี่ยในตัวคอมพิวเตอร์เองก็มี DAC อยู่แล้วแล้วทำไมเราถึงต้องซื้อ DAC แยกด้วยเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหนึ่งคือคุณภาพของชิปเนาะเรื่องแรกเลยคุณภาพชิปของของ
อืม
DAC เนี่ย ที่มากับของคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้หรือของอื่นๆที่มาอยู่แล้วอะมักจะเป็นคุณภาพ DAC ที่ที่ไม่ดีเท่าหรือไม่ใช่ audio audio grade เท่า DAC ที่ทำออกมาสำหรับฟังเพลงโดยเฉพาะเรื่องที่สองเอ่อถึงแม้ว่าคุณภาพ
อืม
DAC จะดีเนี่ยเอ่อเรื่องของสัญญาณกวน เพราะว่าในในคอมพิวเตอร์เนี่ยมันมีวงจรเยอะแยะมากมายเนาะทั้งวงจร ซี พี ยู วงจรกราฟิกนู่นนี่นั่นเนาะสัญญาณมันตีกัน เพราะฉะนั้น DAC ที่มันถอดรหัสเรื่องเสียงเนี่ยมันไม่ได้ clean หรือไม่ได้ทำงานหน้าที่ของมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สัญญาณก็อาจจะกวนกันได้ทำให้มันถอดรหัสแล้วเสียงมันเพี้ยนได้นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วส่วนตัวเนี่ย DAC แยกก็จะดีกว่าอืม
สรุปให้ใช้ DAC แล้วเสียงดีขึ้นจริงไหมครับ ก็จริง
ดีอืม
จริงครับ
ครับเพราะว่า DAC มันก็ทำออกมาสำหรับด้านเสียงโดยเฉพาะไม่มีด้านอื่นควรบางทีก็มีฟีเจอร์นะเพิ่มเบสเพิ่มนู่นเพิ่มนี่เพิ่มนั่นก็
อืม
อืม
ใช่
ก็แล้วแต่เราชอบเลยนะครับ
ก็จะสามารถปรับ character เสียงได้เนาะแต่ว่าหน้าที่หลักๆของ DAC เลยคือถ้า DAC ที่ดีคือรายละเอียดจะครบ
ข้อสุดท้ายนะครับ ความเชื่อสุดท้ายก็คือฟังดนตรีสดบ่อยๆแล้วจะฟังเพลงเก่ง อันนี้จริงไหมครับ
แน่นอนครับ เพราะว่าคนที่ฟังคนที่เล่นดนตรีหรือว่าฟังดนตรีสดบ่อยๆเนี่ยก็จะมีความเข้าใจเรื่องเสียงมากขึ้น
อืม
ความเข้าใจด้านดนตรีมากขึ้น พอเรายิ่งแยกเสียงได้ดีขึ้นใช่ไหมฟังดนตรีสดบ่อยๆเนี่ยเราก็ฟังหูฟังหรือว่าฟังเสียงได้ดีขึ้นไปอีก อันนี้เป็นมาตรฐานเลยที่ผมคิดว่าเหมือนนักดนตรีนักดนตรีก็ต้องฟังเสียงแยกเสียงได้ดีกว่าคนทั่วไปอยู่แล้วเพราะว่าเล่นเล่นเล่นดนตรีบ่อยฝึกมาบ่อย
ถ้าถ้าพูดจริงๆอ่ะเอ่อพวก audiophile หรืออะไรก็แล้วแต่เนาะเสียงที่ลำโพงพยายามจะ produce ออกมาที่มันเสียงที่ดีอะสุดท้ายมันคือการจำลองเสียงดนตรีสดหรือการเล่นจริงอะแหละถูกไหม
อืม อืม
ยิ่งลำโพงดียิ่งจำลองการเล่นได้ได้เหมือนขึ้นเรื่อยๆกับต้นทางที่เขาอัดมากขึ้นเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นคนที่เล่นดนตรีสดได้ยินเสียงอนาล็อกจากชิ้นดนตรีอะไรอยู่แล้วเนี่ยก็จะมีการจดจำเสียงได้ว่าเสียงกีตาร์เสียงเปียโนควรเป็นแบบนี้พอเรามาฟังในเครื่องเสียงเนี่ยเราก็จะแยกออกได้ชัดเจนมากขึ้นเนาะว่ามันใกล้เคียงแค่ไหนหรือว่าดีแค่ไหน
ผมว่าเพิ่มนิดนึงคือคำว่านิยามว่าเสียงดีเนี่ยปกติ
อืม อืม
ในนิยามที่สากลทั่วไปเขาเรียกว่าเสียงที่ดีคือเสียงที่สามารถสร้างเสียงให้เหมือนสมจริงกับเหมือนเล่นดนตรีฟังดนตรีสดได้มากที่สุด อันนี้คือวิธีที่บอกว่าเสียงดีหรือเปล่า
อืม
ก็ถ้าฟังดนตรีสดบ่อยๆจะฟังเพลงเก่ง
อืม
อันนี้เรียกว่าได้เปรียบกว่าแล้วกันเนอะ เพราะว่าคนที่ฟังดนตรีสดบ่อยๆ เคยไปฟังอย่างเช่น แนะนำว่าไปฟังออร์เคสตราอะไรอย่างงี้เนอะเราจะได้ฟังแบบเสียงที่แท้จริงของเครื่องดนตรี
อืม
เพราะว่าไปฟังออร์เคสตรามันไม่มีเครื่องขยายเสียงอะไรต่างๆ อยู่แล้วครับ
อืม
หรือ หรือว่า หรือว่าคนที่เล่นกีตาร์เล่นดนตรีอยู่แล้วก็จะได้เปรียบเนอะ เพราะว่าเราจะคุ้นเคยกับเสียงเครื่องดนตรีจริงๆนะครับ
อืม
เวลาฟังเพลงเราเราก็จะฟังออกแหละว่า เอ้ย อันนี้มันคือนี่ อันนี้มันคืออันนี้
อืม
อืม ก็จะได้เปรียบกว่าแล้วกันนะครับสำหรับข้อนี้ครับอ่ะก็ประมาณนี้ครับสำหรับคำถามที่ถามเข้ามาเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องเสียงนะครับ
ครับ
จริงๆมีอีกหลายคำถามเลยที่ถามเข้ามาแต่ว่าเยอะมากๆตอบไม่หมดครับ น่าจะมีอีกหลายๆคลิปที่ต้องมาทำกัน
จริงๆก็มาถามก็โพสต์ถามได้เลยครับ เพราะว่าคำถามส่วนใหญ่ก็จริงๆมีคำตอบอยู่แล้ว แล้วก็ คลิปนี้ค่อนข้างยาวแล้วก็ยังไงก็โพสข้างล่างครับ เดี๋ยวเรามาต่อคลิปหน้า
เรามีหน้าร้านแล้วนะครับ ที่เมกะบางนาก็ไปเยี่ยมชมกันได้นะครับ หรือว่าแวะไปพูดคุยกับ
อืม
เอ็กซ์เพิร์ท ของเราได้ที่หน้าร้านเลยนะครับ
ใช่
อยู่ตรงไหนครับ
คุยเลย อยู่ที่เมกะบางนาชั้นสองนะครับ ตรงโซนใกล้ๆโรงโรงหนังครับ บี ทู เอส ครับ
ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องนะครับ แล้วก็ฝาก YouTube ไปด้วยนะครับ ของ mercular
ได้ครับ สำหรับใครที่อยากฟังเรื่องเสียง เอ้ย เรื่องเสียงก็มาฟังกับพี่ภูมิต่อได้เลยครับ โอเค ไปละ
กูอีกแล้ว <laughs> โอเค
<laughs>